ก็กราบสวัสดีครับผู้ชมด้วยครับอยู่กับผมเองนะครับเชฟนาย วันนี้ผมจะมาเล่นเกม One Punch Man รีวิวรหัสตัวเอง อี พี สาม อี พี สอง ที่ผมบอกไว้ถ้าเกิดพลังถึงหนึ่งล้านตอนนี้ ถึงหนึ่งล้านแล้วนะคะ ก็เลยมาจัด อี พี สาม ต่อ ตอนนี้ก็มีพลังอยู่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นอะไรวะ หก หกหมื่นเจ็ดเอ้ยไม่ใช่ดิ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบเมื่อกี้พูดผิดขอไปด้วย <laughs> โอเคผมก็ไปทำไอ้นี่มาลายมันก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เซิร์ชตัวละครอัปเกรดใหม่
ああ、期待してるぜ。
มีสมาชิกใหม่ก็คือกราโล
こんなに強くなったんですもの。
แล้วก็บอสคิสเตอร์เกิล เอ๊ะ
こいつら協調性なさそう。
หรือเปล่าวะซอมบี้แมนรีวิวไปยังงั้นก็รีวิวซอมบี้แมนด้วยแล้วกันจำไม่ได้
こいつら協調性、今日のこの俺にでかこいつら協調性なさそう。
นี่อัปเดตใหม่คือตอนเนี้ย เซตจัดทีมผม
このこいつああ
ครบทองหมดแล้ว
正義の味方だ。
อืม แต่บางตัวก็เป็นสีเขียวนะ ซึ่งกาโล
ああ、期待してるぜ。
ผมยังขาดของอยู่ไงแล้วคือพลังงานผมมันหมดก็เลยเออ
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
กะว่าปั้นเดี๋ยวค่อยๆปั้นไป โอเค อย่างเงี้ย ส่วน
今日の俺は
อะไรดีต่อ
昨日より強い。
แฟดอ่าแฟดผมไม่ได้จัดทีมแล้วเพราะว่า
俺には普段怪人駆除の依頼が殺到し。
เดี๋ยวต้องเอาการลงมาเข้าแทนไง เพราะเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะรอตัวหน้ากากหวานนะหน้ากากหวาน หน้ากากหวานระดับ เอส เอส อาร์ เพื่อไปใช้คอซอมบี้แมนต่อ นี่เพราะว่าคอซอมบี้แมนมันขาดตัวนึง ผมก็ไม่อยากเอาโซนิกออกด้วยเพราะมันเป็นตัวหลักผมไง แฟดอ่ะถ้าเกิดผมเอาแฟดไปแล้วมันก็จะขาดหนึ่งตัวอะไรเงี้ย มีแค่ตัวเดียวก็คือหน้ากากหวานอืม เออ แต่แต่แฟดผมก็ไม่ย้ายหรอกเพราะว่า ผมแค่ผมจะเก็บไปใช้ต่อ เดี๋ยวผมก็วัดก่อน เออ ผมต้องปั้นต่อไง การต้องผมปั้นไม่สุด
ああ、期待してるぜ。
แต่ผมปั้นสุดแล้ว
俺には普段怪人駆除の依頼が殺到。
เลเวลเจ็ดสิบอันนี้ยังหกอยู่
ああ、期待してるぜ。
ยังปั้นไม่สุดเลย ต่อไปเป็นอะไรดี เอ่อ ปลองแล้วกัน ปลองก็ครั้งที่แล้วจำไม่ได้นะแต่ตอนนี้ก็ถูกย้ายมาเป็นประลองที่ หกร้อยยี่สิบสาม ก็มาไกลอยู่นะ มั้งนะเพราะครั้งที่แล้วน่าประมาณเจ็ดร้อยหรือแปดหรือไม่ได้รีวิววะ <laughs> จำไม่ได้ ที่เหลือ ก็ปล่อยทิ้งไว้ <laughs> จะเป็นท้าสู้เออท้าสู้ ท้าสู้อันนี้ผมยังไม่ได้ตีนะเพราะว่าขี้เกียจ ขี้เกียจ ขี้เกียจขี้เกียจ อันนี้ก็ ตีแล้วนะ ตีแล้วโอเคตีแล้ว เดี๋ยวเราตีแล้วโอเค อ่าอันนี้ผมจะไม่ได้ตีเลย เดี๋ยวผมมาตีก่อนแล้วกันมา มาตีก่อน เออ เป็นตัวเราเอาตัวไหนดีวะ แฟตหรือ ไม่ใช่ดิบอส ยุงหรือการโรดีวะอ่ะยุงแล้วกันยุงยุงยุง ยุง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  ยุงยุงร่างแดงกินเลือดเยอะเกิน <laughs> ไปกันเลย วันนี้เรามากินกินเลือดโซนิกกัน ไม่รู้เลือดเลือดโซนิกจะอร่อยป่ะเรามาดูกันเถอะ หวังซิงเอา ชิงชิง ชนะ easy แบบไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้ได้เศษม่วงขอเศษดิป่ะเศษปกติ เศษเหลืองอ่ะขอได้ป่ะไม่เอาเศษม่วงได้ไหม เออสองเศษสวยเลย เออเรื่องราวเลย เรื่องดาวตอนนี้เคร่งเครียดมาก คือเคร่งเครียดอย่างเดียวก็คือ ไม่ได้เคร่งเครียดเรื่องเศษนะเคร่งเครียดเลยนี่แหละ <laughs> ตาราง สายเนี่ยตารางสายอะไรสายเทคนิคเนี่ยแต่ผมขาดเคมอะ
この俺にでこいつら。
ทุกตัว
こんなに
ああ、期待して
เสพไม่เข้าหวังอะไรหรอก
俺には普段から怪僕はせああ、期待して俺には普段から怪人駆除の依頼がさああ、期待し。
แต่ผม
こんなに強くなったんですもの。
ขึ้นยัง ยัง ต่อไปเป็นอะไรดี อืม อืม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 บ้าเออบ้านบ้านบ้านเฮา บ้านเฮาบ้านเฮาบ้านเฮาไปกันเลย ฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์ผมก็อยู่กลุ่มที่กัน แล้วกลุ่มที่สิบก็ สามตัวตัวละครห้าดาว คือเศษอะผมบอกว่ามันครบแต่ติดอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ ผมยังไม่มีไอตารางไงอืม เจนอสก่อน เฮ้ผมมีเจนอสแล้ว ไอผมมีแค่เจนอสนะ เออเปลี่ยนฐานเดี๋ยวไปขโมยฐานมาแป๊บ ขโมยฐานใครดีว่า ไม่ใช่ตัวลูกรักก็ตัวไหนไม่ใช่ตัวลูกรักก็ถอดทิ้ง อ่า ตัวนี้เลยหลับ ตัวไหนดีวะไม่เอากว่า เอ๊ะมันมีครั้งหนึ่งอะทองนะหลับ วีอะเออใช่ป่ะมันจะเป็นแบบ สาม อย่าหาก่อนไล่หาก่อนผมมีอันดี หนึ่งสอง เอออ่านี่ไงสามมานี่เลยไอ้สามมานี่ ผีชิงเอามาเลย เอามาใส่ให้เจน้อยเจน้อยลูกรักผมนะครับคุณผู้ชม ภาพเหมือนเดิม อ่ะ ส่วนบ้านบ้านผมก็มีเลเวลอยู่ที่ สิบเจ็ดนะรับของก่อน ส่วนห้องวิจัยขอ เพิ่มมาใหม่ ก็คือ นี่ไง อีซอมบี้บวมซอมบี้บวม ต่อไปเป็นอะไรดี อ่ะ เป็นอะไรดีว่าอ่ะกิว กิวอ่ะผมได้ไปย้ายกิวใหม่ แบบเรื่อยๆเลยตอนนี้ไปอยู่กิว ผมคิดว่าผมจะไม่ออกแล้วกิวเนี้ย เพราะว่ามันแบบเออกิวนี่มันค่อนข้างดีหน่อย กิวนี่มันค่อนข้างดีเออผมเลือกอ่ะมานี่แทน โอเค เออรับ รับของก่อนรับของ เอ็นส่วนการฝึกฝน ฝึกตอนนี้ก็อยู่นะคะหกสิบหกนะ ถ้าเกิดผมเอากาโลออกในเนี้ยเราไปใส่อ่ะ ก็อยู่หกเจ็ด ซึ่งแต่ตาลูกกาโลผมก็ต้องปั้นให้มันถึงขั้นทองก่อนไง อยู่ไหนแล้วผมยังจะเก็บก็ยังจะเก็บอยู่ดี <laughs> ฝึกสายก็อยู่เลเวลสี่ทั้งหมดเลยนะ ก็คือขั้นสี่นั่นแหละ โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะเพราะตอนนี้ก็อัดมาเจ็ดนาทีแล้ว เออสำรวจสำรวจสำรวจ สำรวจตอนนี้ก็มีแค่แค่นี้นะมีเว็บที่สิบห้า เลเวลสิบห้า ทุกคนอันเนี้ยทุกสำหรับคนที่รู้นะ ก็ผ่านหมดแล้วทุกคนช่วยบอกหน่อยว่า ไอเนี่ยสำรวจเนี่ยมันมีกี่อันเนี่ยเพราะว่าผมแบบ เออผมอยากให้มันรีบๆจบจบจบแล้วไง ผมขี้เกียจมาไล่ตีแล้วไง เนี่ยถ้าตีเสร็จก็ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย อืมใครที่ลึกก็ช่วยบอกกันหน่อยนะ นะขอร้อง อ่ะบาคูซัน ใครก็ได้ช่วยบอกที ว่ามันหาจากไหน ผมสุ่มไม่เคยได้เลย สุ่มร้อยใบก็ยังไม่ได้ เนี่ย โอ้ยอยากได้ อยากได้อยากได้อยากได้ ใครวะ อืม รีวิวเสร็จหมดอย่างวะ น่าจะเสร็จหมดแล้วแหละ เออ สูตร นี่เดี๋ยวนะผมอัปเกรดใหม่มีสูตรแล้วนะครับนี่ มีสูตรเลยเสื้อสมัยก่อนเป็นไอ้นี่แค่เสื้อโง่ๆตอนนี้กลายเป็น สูตรแล้วนะ อืม ตึงจัด ต้องขอโลก แพงก็แพงว้า อัพแต่ละครั้งโอ้ โอเคน่าจะหมดแล้วแหละ ถ้าเกิดผมลืมแล้วก็ช่วยบอกในคอมเมนต์ด้วยเออเออเกือบลืมเลย
趣味でヒーローをやっているものだ。
ใส่ตังนิด สตอรี่ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่นี้เดี๋ยวที่ผมเคยบอกไป ผมจะปั้นแค่ไอ้ข้างบนก่อน ข้างหน้าก็ค่อยมาทำ แล้วข้างบนจะหมดเลยวะ อ๋อ เอ๊ะ โอ้จะมืดตอนนี้ผมก็จะทำทัตสึมากิอยู่ อืม
趣味でヒーローをや
แล้วก็ทักษะผมอยู่ในนิยม นิยมกำลังปั้นแต่ แต่ผมคิดว่านิยมอ่ะค่อยทำแล้วกันก็เลยพยายามทำไอ้นี่ก่อน ให้มันเสร็จหมดก่อนเหมือนไอ้เข้าสู่เนี่ย ผมทำเสร็จแล้วก็เข้ามาพัฒนานี้ต่อเอ้ยปั้นเออ โอเคใส่ตังนิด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  โอเคน่าจะหมดแล้วเลย ก็ขอตัวลากันก่อนแค่นี้นะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย